สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องวิวัฒนาการของบาป โยชูวาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ เจ็ด ถึง สิบสาม นะครับ เราลองมาอ่านกันดูแล้วเราจะรู้ว่ามันวิวัฒนาการเป็นยังไง ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันเตรียมใจเตรียมเราให้พร้อมที่จะเห็นเรื่องนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ พระคัมภีร์ยาวหน่อยหนึ่งนะ ผมจะอ่านแบบรวดเร็วนะครับ มีโอกาสไปอ่านกันอีกทีก็ได้นะครับ เขตแดนมนัสเสตั้งแต่จากตั้งแต่ตั้งต้นจากอาเชอร์มาถึงเมืองมิดเมทัสนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกเมืองเชเคม พรมแดนยื่นไปทางทิศใต้ถึงที่ของชาวเมืองเอนทับปัว แผ่นดินเมืองทับปัวเป็นของมนัสเส แต่ตัวเมืองทับบัวเป็นของพงศ์พันธุ์เอฟราฮิม และพรมแดนก็ลงไปถึงลำธารคานา เมืองเหล่านั้นอยู่ที่ใต้ลำธาร ท่ามกลางเมืองต่างๆของมนัสเส ท่ามท่ามกลางเมืองต่างๆของมนัสเสนั้นเป็นของเอฟราฮิมนะครับ และแล้วพรมแดนของมนัสเสก็ขึ้นไปทางด้านเหนือของลำธารไปสิ้นสุดลงที่ทะเล แผ่นดินทางด้านใต้เป็นของเอฟราฮิม แผ่นดินทางด้านเหนือเป็นของมนัสเส มีทะเลเป็นพรมแดน ทางเหนือจดดินแดนอาเชอร์ ทางทิศตะวันออกจดอิสสาคา ในเขตอิสสาคาและในอาเชอร์นั้น มนัสเสยังมีเมืองเบตชานกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และเมืองอิเลอัมกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และชาวเมืองโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และชาวเมืองเอนโดกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และชาวเมืองทาอานากับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น และชาวเมืองเมกิโดนกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้น เมืองที่สามคือนาฟาด แต่คนมนัสเสนี่ครับพอยมาถึงแล้ว คนมนัสเสไม่สามารถยึดครองเมืองเหล่านั้นได้ และคนคานาอันยังคงอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น เมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ได้เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธาแต่ไม่ได้ขับไล่พวกเขาออกไปเสียทั้งหมด เราเห็นเรื่องนี้มันน่าสนใจครับว่ามนัสเสติดกับที่ของพี่น้องของตัวเองทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะไปข้องเกี่ยวกับเอฟราฮิมนะครับ มนัสเสเอฟราฮิมพี่น้องกันครับ ไม่มีปัญหาครับ อยู่ใกล้กันนะแล้วก็ติดกับคนอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาครับ แต่ว่าเขาอาจจะมีที่ทางเยอะไปหน่อยนึงทำให้เราเห็นมันไงครับ พอมาถึงตรงที่ เมืองที่ตัวเองไม่สามารถยึดได้ครับ ไม่สามารถยึดครองเมืองเหล่านั้นได้ เขาทำอะไรครับ เขาปล่อย ให้คนคานาอันยังอยู่ในนั้น น่าสนใจนะครับ เวลาที่เรา ได้รับคำสั่งมา ให้ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่อง คำสั่งจากพระเจ้าที่ให้เรายึดครองแผ่นดินนะ และเราเองพยายาม คงจะ สุดความสามารถของเราแล้วล่ะครับ และเราทำไม่ได้ เพราะว่าสุดความสามารถของเราเรามีแค่นี้ใช่ไหมครับ ปล่อยมันไปจนกระทั่ง เข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับเราเห็นคำนี้นะในข้อสิบสามนะครับ เมื่ออิสราเอลเข้มแข็งขึ้นมานะครับ คือตอนแรกอาจจะยังไม่เข้มแข็งค่อยๆทำอะไรครับ เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธา ไม่ได้ขับไล่เขาออกไป เราหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมอยากให้ดูยากอบ ยากอบ พูดถึงวิวัฒนาการของความบาปครับ ยากอบบทที่หนึ่ง ข้อสิบสี่ สิบห้าบอกอย่างนี้ครับว่าทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตนเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำ ตัณหาล่อลวงชักนำเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาป ก่อให้เกิดบาป บาปเจริญเต็มที่แล้วก่อให้เกิดความตายครับ พอเรามาเทียบกับเรื่องนี้แล้วเป็นไงครับ เราเอง คุณอาจจะมองไม่ไม่คอนเนคกันนะผม ให้ดู สิ่งที่มนัสเสทำอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกว่าอิสราเอลแล้วกันนะ ข้อสิบสองครับยังไม่สามารถยึดครองได้ครับ ก็ปล่อยมันไป ให้บาป หรือให้คนคานาอันแล้วกันนะ ยังอยู่ในแผ่นดินนั้นครับแต่เมื่อเข้มแข็งขึ้นแล้วครับข้อสิบสามครับ ต้องขับไล่ออกไปถูกไหมครับต้องขับไล่ออกไปนะแต่เขายังเกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานเพราะว่าเขาเข้มแข็งแล้วครับ ไม่ได้ขับไล่ออกไปเสียทั้งหมดครับและนี่เป็นที่มาของ ยากอบที่เราดูนั่นเองครับ เมื่อมันฟักตัวขึ้นมาแล้วปล่อยให้มันเจริญเติบโตเต็มที่ครับ และก็ในที่สุดจะนำไปสู่ความตายครับนี่คือการพัฒนาการของความบาปครับ วันนี้บางที เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆครับเพราะว่าเราบอกว่ามันงานนั้นมันยากหรือว่าพระเจ้าให้ทำบางอย่างให้การ ให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมของเรามันยากเพราะว่าเราเราติดชินมาตั้งแต่ นานแล้วตั้งแต่ก่อนมาเชื่อพระเจ้า แล้วเราก็ปล่อยมันไปแต่วันหนึ่งเมื่อเราเข้มแข็งขึ้นมาแล้วครับเราจำเป็นต้องสู้ต้องกำจัดมัน เพื่อจะไม่ให้มันเกิดขึ้น เจริญเติบโตขึ้น และนำไปสู่ความตายครับ ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมสำหรับคุณอะ ของผมนี่มันเกี่ยวกันนะ แล้วผม อ่านโยชูวาเรื่องนี้ทำให้เห็นเรื่องในยากอบขึ้นมา เราไม่ได้เชื่อในเรื่องวิวัฒนาการของมนุษย์เลยนะ ค่อยๆมาจากลิงนะครับ แต่ว่าความบาปบางทีมันเป็นแบบนั้นมันเล็กๆ เหมือนเราปลูก ต้นไม้ เราปล่อยให้มีต้นวัชพืชรกอยู่ แล้วเราไม่ได้กำจัดมันไป ในที่สุดมันเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วมันก็ ปกคลุมสิ่งที่ดีไป แล้วสิ่งเหล่านี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้าปล่อยมันไว้ มันจะก่อให้เกิดความตายครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะดูตัวอย่าง ของมนัสเส และเห็นได้ว่านี่คือภาพที่เกิดขึ้นสำหรับคนอิสราเอลครับ ตอนแรกสู้ไม่ได้ ตอนแรกยังไล่เขาไปไม่ได้หมดครับ และปล่อยมันไว้จนกระทั่ง เข้มแข็งแล้วก็ยังคงอยากจะใช้งานโยธา ยังอยากใช้เขาทำงานอยู่ ก็เลยให้มันเจริญเติบโตขึ้นไปสู่การไม่เชื่อฟังพระเจ้า วันนี้มีอะไรที่เราจำเป็นต้องทบทวนและคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ ช่วยเรา พระเจ้ามีอะไรเป็นจุดเล็กๆที่เรากำลังปล่อยมันอยู่ ขอพระเจ้าทรงชี้ชัดลงไปที่จุดนั้น ที่เราจะ ลุกขึ้นมาแล้วก็จัดการกับมันพระเจ้าข้าเราขอพระองค์ให้เราเข้มแข็ง ให้เราเติบโต และเมื่อเราเข้มแข็งเติบโตแล้วมีกำลังแล้ว เราสามารถกำจัด จัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้ และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ